ครับทีนี้เรามาดูข้อสุดท้ายนะครับในวันหยุดวันที่ 3 แต่นักเรียนหยุดแต่ครูไม่หยุดนะครับ ก็พยายามส่งความรู้ให้นักเรียน เรามาดูโจทย์นะครับในการทำให้น้ำแข็งมวล 40 กรัม ต้องเปลี่ยนหน่วยไหมต้องเปลี่ยนนะ หน่วยเป็น m เท่ากับ 4 นะ10 คูณ 10 กำลังลบ 3 กิโลกรัม อุณหภูมิลบ 5 องศาเซลเซียสกลายเป็นไอน้ำโอ้ยาวแน่นอน นะ ที่ 150 องศาเซลเซียสต้องใช้พลังงานความร้อนเท่าไหร่ โอ้นี่ยาวยืดเยื้อแน่นอนครับอ่ะเรารีบทำกัน ก็เริ่มต้นจาก นะเริ่มต้นจาก น้ำแข็ง ติดลบด้วย ครับลบ 5แล้วก็กลายเป็นอะไรก่อนครับ กลายเป็นน้ำแข็งก่อน นี่ บางครั้งกูก็ลืมเหมือนกันนะฮะ น้ำแข็ง0องศาก่อนนะครับ อันนี้เป็น M อะไรครับ MC delta T นะแล้วกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็นน้ำ0องศาก่อนนะครับต้องเขียนไดอะแกรมถ้าไม่เขียนในยุ่งนะข้ามทันที แล้วก็กลายเป็นอะไรครับ นะ กลายเป็นไอน้ำ ก่อนที่มันกลายเป็นไอน้ำ150องศาเนี่ยมันต้องกลายเป็นไอน้ำหรือ กลายเป็นน้ำไม่ใช่หรือนะ ไม่ใช่กลายเป็นไอน้ำเลยมันต้องกลายเป็นน้ำก่อน นะ น้ำอะไรครับ100องศาเซลเซียสแล้วก็ค่อยกลายไปเป็น ไอน้ำ นะ100องศาเซลเซียสแล้วก็กลายไปเป็นอะไรครับ กลายไปเป็น ไอน้ำ นะ150องศาเซลเซียส1 2 3 4 5 1 2 3 4 5มีอยู่5 step นะพลังงานมีอยู่5พลังงาน นะอันนี้เรามาดูอันนี้เป็น M อะไรนี่ อุณหภูมิเท่ากัน ML อันนี้ เปลี่ยนแต่อุณหภูมิ MC delta T นะ อันนี้ อุณหภูมิเท่ากันแต่เปลี่ยนอุณหภูมิไม่เปลี่ยนนะไม่ใช่เท่ากันอุณหภูมิไม่เปลี่ยนแต่เปลี่ยนสถานะ ML อันนี้ สถานะคงที่ นะสถานะไม่เปลี่ยนเป็นไอน้ำเป็นไอน้ำแต่อันนี้เป็นอะไรนะ เปลี่ยนนะเปลี่ยนอุณหภูมิ MC delta T ก็อธิบายแล้วนะเหมือนกับ คลิปที่แล้ว นี่ก็มาเริ่ม นะ delta Q ทั้งหมด delta Q รวม ทั้งหมดที่เขาถามหาเนี่ยเป็นเท่าไหร่ โอ้นี่ยาวเลย นะ MC delta T นะ เป็นหมดใช่ไหมเป็นหมดเอ้ครูเอา M ออกมาข้างนอกได้ไหม นะ เอา M ออกมาข้างนอกเพราะมันจับบวกกันหมดนะ เอา M แทนค่าเลยได้ไหมเนี่ย นะ M แล้วก็เป็นเอาแบบนี้เลย นะ แล้วก็ C delta T บวก L บวก C อันนี้เป็น C แล้ว C แข็ง อันนี้ C น้ำ นะ C delta T นะ ตรงนี้ อันนี้ตรงนี้ นี่ตรงนี้ แล้วก็บวกอะไรครับ บวก L อันนี้เป็น L อะไรครับเนี่ย นะ น่าจะเป็น L นี่ L น้ำแข็ง นะ น่าจะเป็น L นะครับ L กลายเป็น I นะ L I นะ L I แล้วก็บวกอะไรครับ บวก C delta T C เนี่ยเป็น CI I ก็เป็น I น้ำนั่นแหละ แทนค่าเข้าไป สงสัยยืดยาวครูเปลี่ยนตำแหน่งก่อน Delta Q ตรงนี้แล้วกันเอาเครื่องหมายเท่ากับไม่เท่ากันไม่เป็นไรเนาะแต่จริงๆแล้วเครื่องหมายเท่ากับต้องให้เท่ากันนะ คณิตศาสตร์เขาพูดมา เขาสอนมา4นะ10คูณ10กำลังลบ3นะลอกลงมาก่อน C ตรงนี้เป็น C น้ำแข็ง 2.08 นะหน่วยเป็นกิโลจูลไม่ต้องไปเปลี่ยนมัน นะ ก็ใส่ลงมานะ คูณกับเดลต้า T ก็คือนะ น่าจะเป็น0ลบลบ5ตรงนี้ต้องระวัง นะครับ0ลบลบ5เพราะว่าอุณหภูมิตรงนี้จะติดลบไม่ได้ หลายคนผิดนะถ้าผิดตัวเลขตรงนี้มันก็จะเป็นลบ แล้วมันก็เรียบร้อย พลังงานตรงนี้จะไม่ติดลบ นะ เพราะฉะนั้นมันก็คือ ครูบอกว่า0ลบลบ5แล้วกันเอาทีละ step นะ แล้วก็บวกกับอะไรครับ บวกกับ L 3 3 3เอาหน่วยเป็นกิโลจูลโอเค แล้วก็บวกกับ C C น้ำ 4.18 อ่ะหน่วยเป็น กิโลจูลโอเค แล้วก็คูณกับอะไรฮะ อุณหภูมิ 0 100 เพราะนั้นเดลต้า T เป็น 100 แล้วก็บวกกับ L L I L I 2256 กิโลจูลโอเค บวกกับ <coughs> CI น้ำ CI น้ำเป็น นะฮะ 1.98 นะหน่วยเป็นกิโลจูล นะ แต่เอาไปคูณกับ 150 ลบ 100 ก็คือ นะ50 ไม่ใช่ 100 ลบ 150 นะเพราะนั้นจะติดลบนะครับ เพราะฉะนั้นอุณหภูมิตรงเดลต้า T เนี่ยในการคำนวณเรื่องนี้จะไม่ติดลบนะครับ ทีนี้ตัวเลขโอ้ค่อนข้างเยอะ นะตรงนี้ก็ เป็น4คูณ10กำลัง ลบ2แล้วกัน นะ แล้วก็คูณกับเท่าไหร่ครับเนี่ย5 5 5 8 40นะ เอาอย่างนี้นะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของคณิตศาสตร์แล้ว ให้นักเรียนไปหาคำตอบต่อแล้วกัน นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันยืดยาวก็ไม่มีอะไร นะบวกกันแล้วก็คูณกันเฉยๆตัวเลข วันนี้ก็ เราก็น่าจะพอแค่นี้ <coughs> รถเสียงเริ่มหมดแล้วนะครับถ้ารวมเวลาก็น่าจะเป็น เกือบ ชั่วโมงครึ่งเหมือนกัน นะ วันนี้พวกเราก็สามารถที่จะดูทบทวนได้นะครับไอ้ที่เหลืออยู่ 2 ข้อ 17 18 นะ เราก็จะเอาไว้ทำทบทวนแล้วกัน คราวต่อไป เอาไว้ทำเป็นการบ้านดีไหม นะให้งานแล้วก็เธอก็ไป ให้งานในคลาสรูมแล้วกันเนาะ อาจจะยากนิดนึงแต่ถ้าครูเชื่อว่าถ้ากลับไปดูวิดีโอย้อนหลังเนี่ยแล้วก็สงสัยอะไรก็ถามเข้ามาได้ นะแล้วก็ไปศึกษาเพิ่มเติมในเอกสารที่ครูส่งให้ไปทางคลาสรูมด้วย วันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้วันนั้นครั้งต่อไปก็จะเป็น ทบทวน นะ ML แล้วก็ M delta T แล้วก็อุณหภูมิผสม นะครับ แล้วค่อยพูดกันตรงนี้ นะวันนี้ก็พอแค่นี้สวัสดีครับสวัสดีวันหยุด นะก็ พวกเราพักผ่อน นะทำงานวิชาอื่น ที่มีอยู่ก็หยิบขึ้นมาทำนะค่อยๆทำไปเป็นกำลังใจให้นะสถานการณ์โควิด สวัสดีครับ